กันในวันนี้สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานยังได้รับเกียรติจากท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัด ประธานหอการค้าจังหวัดสุโขทัย พาณิชย์จังหวัดสุโขทัย ประมงจังหวัดสุโขทัย พัฒนาชุมชนจังหวัดสุโขทัย พลังงานจังหวัดสุโขทัย เกษตรจังหวัดสุโขทัย เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุโขทัย ปศุสัตว์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดสุโขทัย ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ได้ประสานงานความร่วมมือกันจัดประชุมหารือเพื่อหากรอบแนวทางพัฒนาศักยภาพของกลุ่มผู้ประกอบการทั้งสิ้น ดังนั้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้รับการฝึกอบรมในครั้งนี้ ดิฉันขอกราบเรียน ได้ให้กล่าวคำแนะนำเพื่อให้เป็นแนวทางในการพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพแรงงานต่อไป และได้โปรดให้เกียรติได้ส่งมอบกระบะขนย้ายปลาหมอระยะไกลของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงปลาหมอลุงเดือยตามโครงการนวัตกรรมเพื่อสังคม โดยได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์กรมหาชน และมหาวิทยาลัยนเรศวร ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดลเดช ตั้งตการพงศ์เป็นผู้ส่งมอบให้กับนายกิตตินันท์ อัมพวัน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงปลาหมอลุงเดือย เป็นผู้รับมอบนวัตกรรมดังกล่าว และให้เกียรติเยี่ยมชม กลุ่มตัวแทนบูธแสดงผลิตภัณฑ์ของแต่ละกลุ่มที่พร้อมกันอยู่ณบริเวณนี้แล้ว ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม จังหวัดสุโขทัยนะท่านประธานหอการค้านะครับท่าน รองศาสตราจารย์ดรดลเดชตั้งตระการพงศ์นะครับ แล้วก็วันนี้มีหัวหน้าส่วนราชการหลายท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านพาณิชย์จังหวัดนะท่านประมงนะครับ ในนี้ก็จะมีหลายท่านท่านอุตสาหกรรมจังหวัดปศุสัตว์จังหวัดเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับแล้วก็ทีมวิทยากรนะครับจากมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาพิษณุโลกนะครับแล้วก็ประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็ท่านผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่านนะครับก็วันนี้ท่านผู้การจังหวัดสุโขทัยนะฮะท่านวิรุณพันธีท่านติดภารกิจหลายหลายหลายภารกิจเลยช่วงเช้านะก็ได้มอบให้ผมนะครับมาเป็นประธานนะในการเปิดการฝึกอบรมในวันนี้นะครับก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสนะครับมา เฉพาะการมาเปิดฝึกอบรมของทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสุโขทัยโดยท่านผอ.รัตติการเนี่ยนะครับก็ มาอยู่ผมมาอยู่ได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนก็มามาได้ สามสี่ ครั้งแล้วนะครับเพราะว่า ท่านผอ.นะครับ รัตติการก็พยายามนะฮะ จัดโครงการฝึกอบรมในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา การผลิตนะวิชาชีพต่างๆนะครับให้กับทางพี่น้องนะครับ ชาวสุโขทัยนะครับก็ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งดูตามที่ท่านผอ.รัติการได้รายงานเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การเชิญกลุ่ม <coughs> อาชีพนะครับของจังหวัดสุโขทัยซึ่งเรามีหลายกลุ่มนะครับแล้วก็หลายประเภทนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งในส่วนของหลักๆก็คือจะเป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี นะครับกลุ่ม โอ ท็อป นะฮะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ มาร่วมกันนะครับในการที่จะ พัฒนานะครับการผลิตนะครับ ซึ่งมันก็มีหลาย หลายอะไรฮะหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ การ ให้ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์กระบวนการผลิตนะฮะหรือว่าในช่วงช่องทางการตลาดนะครับหรือว่าการบริหารจัดการนะไม่ว่าจะเป็นการที่รายงานก็คือถ้ามีการรวมกลุ่มกันนะก็จะทำให้การผลิตนะฮะมันมีความเข้มแข็งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าทำทำละมากหลายหัวเดียวหัวเดียวใช่ไหมพอเรารวมกลุ่มกันก็จะทำให้การผลิตเนี่ยก็จะได้มีความ ผลผลิตที่มากขึ้นนะครับมี ความร่วมมือกันนะฮะในการที่จะผลิตสินค้าหรือว่าประกอบกิจการต่างๆนะครับรวมถึงในส่วนของ การหาช่องทางการตลาดนะครับการนำ ไอ ที ปัจจุบันนี้ก็จะมี ไอ ที หรือว่าระบบ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับมาช่วยในเรื่องของการขายเป็นต้นนะซึ่งมันจะมีหลาย <coughs> หลายประเด็นที่เกี่ยวข้องนะในการประกอบอาชีพโดยเฉพาะในส่วนของการผลิตไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรอุตสาหกรรมในครอบครัวใช่ไหมหัตถกรรมต่างๆนะครับก็คิดว่าทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานนะโดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับโดยเฉพาะทาง